นิ่วในกระเพาะปัสสาวะเกิดจากการตกตะกอนของแร่ธาตุชนิดต่างๆที่รวมตัวกันเป็นก้อนมีชนิดและขนาดที่แตกต่างกันไปสามารถเกิดได้กับหลายอวัยวะเช่นไตท่อไตกรวยไตกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะส่วนใหญ่มักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเพราะระบบทางเดินปัสสาวะของผู้ชายมีขนาดยาวและคดเคี้ยวกว่าทำให้ตะกอนของนิ่วตกค้างได้มากกว่านั่นเองโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะจะมีอาการค่อนข้างหลากหลายขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งว่ามีการอุดตันมากน้อยแค่ไหนและสัญญาณอาการเตือนที่พบได้บ่อยคือปัสสาวะผิดปกติเช่นปัสสาวะบ่อยมีอาการแสบขัดหรือมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะปัสสาวะไม่ออกหรือไหลๆหยุดหยุดมีเม็ดลักษณะคล้ายก้อนกรวดทรายปนออกมากับปัสสาวะหากก้อนนิ่วไปครูดกับผนังกระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะจนทำให้เกิดแผลก็อาจทำให้ติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้หากเป็นขั้นรุนแรงจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดทุรนทุรายในบริเวณที่มีก้อนนิ่วไปอุดตันอยู่มากจนต้องรีบพบแพทย์การรักษาในปัจจุบันมีหลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของก้อนนิ่วที่อุดตันอยู่เมื่อพบว่าตนเองมีอาการเหล่านี้หรือปวดท้องหรือปวดบริเวณหลังจนทนไม่ไหวให้รีบพบแพทย์นะครับหากไม่อยากเป็นก็สามารถป้องกันได้เพียงแค่ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรไม่กลั้นปัสสาวะออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพเป็นประจำสำหรับผู้ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปควรตรวจสุขภาพโดยเฉพาะตรวจปัสสาวะอัลตราซาวด์ที่ไตและยิ่งผู้ที่มีประวัติเป็นนิ่วในครอบครัวควรตรวจเป็นประจำทุกปีนะครับผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจโรคระบบทางเดินปัสสาวะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลินิกโรคทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลธนบุรีโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 ต่อ เจ็ด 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 ศูนย์ นะครับ